ตัวนี้
ตัวนี้เกรดประกวดครับ
เกรดประกวดนะครับ เอาน้องเก๋งถามในตัวนี้นี่เป็นลูกของพ่อตัวไหนครับ
ตัวนี้เป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับเด้อเอา จะบอกได้ว่างัวท่านพ่อปีตัวนี้
ตัวนี้ฮันน่ะพ่อเด้ครับ
<laughs> จักเดือนครับเอา
ตัวนี้งัวเขาพึ่งเขาเลยครับพึ่งเขาสิบเดือนครับ
วัวเพิ่งเข้าสิบเดือนท่านได้เต็มสิบเดือนไป
เต็มพอดีไหมครับ
เต็มสิบเดือนพอดีนะครับวัวอายุสิบเดือนครับลูก
แม่นครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหก เบื้องเนื้อหนังสีแดงเข้มนะครับเด้ออยู่นี่ แล้วก็หลังแตกมากๆครับ อันนี้เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องตีแบรนด์ให้แล้วภายใต้แบรนด์ เอ็ม เอ็น หรือมาโนดฟาร์มนี่นะครับเนาะหมายเลขสิบสองนะครับเด้อพี่น้องครับนี่แหละคุณภาพเน้นๆครับ อันนี้นี่กีบได้แต่งให้บ่ครับนี่
ตัวนี้บ่ได้แต่งนะครับเพราะว่ามันงามอยู่แล้วไหมครับ
โอ้ปานแต่งเอาครับพี่น้อง
ก็เลยบ่ได้แต่ง
กีบนี่ซ้ำแต่งแล้วดินี่พี่น้องเอาเบิ้งกีบเบิ้งเล็บไกลๆเด้อครับเด้อตัวนี้เบิ้งชัดๆไปเลยครับพี่น้องครับอันนี้ก็เปิดราคาให้ใช้ชมอยู่มันบ่ครับตัวนี้
อันนี้เด้อันนี้พี่ Boonchoo มากก็เลยเปิดให้ครับ
เปิดเล่นเนาะ
ครับ
เอานี่นะครับเด้อเอาเบิ้งส้นหนากันครับพี่น้องครับนี่ขอบหูคลิปหูดำๆนะครับเนาะ เนื้อหนังยุ่ยๆเอาใกล้ๆแบบนี้แหละทั้งมุมใกล้มุมไกลเนาะ สำหรับง่วงงามๆแบบนี้เขาต้องให้พี่ให้น้องเบิ้งโดนๆเอาขอไอ้ฟังราคาค่าตัวก่อนนะครับน้องเก่งตัวนี้
ตัวนี้มันกะผมอยากได้มาแพงหน่อยผมก็เลยเปิดไปสองแสนสองหมื่นห้าพันครับ
สองแสนสองหมื่นห้าพันนะครับราคานี่สำหรับรูปร่างลักษณะแบบนี้ก็น่าจะ
แต่ว่าผมว่า
หลายคนสนใจ
บ่ผิดหวังแน่นอนต้องมาเบิ่งครับ
เอาผมมองอยู่ไกลๆนี่สำหรับสองแสนสองต่อรองได้อีกส่งให้ฟรีแล้วกันลักษณะรูปร่างของงัวแบบนี้ผมว่าบ่ผิดหวังครับพี่น้องเบิ่งเนื้อไทยงัวสิบเดือนแม่นี่แม่ความลึกบ่ครับส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับน้องเก่งในวัดไปตัวนี้
ร้อยสามสิบอยู่ดอกครับเพราะว่าตอนผมมาที่แรกร้อยยี่สิบแปด
อ่า
ครับ
ตัวตัวนี้ผมเบิ่งอยู่ในก็น่าจะร้อยสามสิบได้เลยเด้อพี่น้องร้อยสามสิบเอ็ดได้แล้วมั้งพี่น้องครับตัวนี้
เพราะว่าผมออกมาได้สองเดือนนะครับ
สองเดือนนะครับพี่น้องครับแต่ว่างัวมันอาจติมันตัวลึกไหมครับพี่น้องครับความลึกมันก็เลยที่เบิ่งบ่สูงแต่ว่าอยู่จริงๆในร้อยสามสิบบวกเลยเด้อพี่น้องเด้อเอาเบิ่งพวงหางครับพี่น้องครับ
แม่นครับ ได้เลิกครับผมตัว
สวยลึกมากเบิ้งบั้นท้ายตัวนี้พี่น้องปูดปูดออกมาถึงขอขาข้างนอกเลยล่ะนี่เบิ้งเนาะเบิ้งมุมกว้างๆครับ
คิด
นี่ท้ายปูดปูดลึกๆมากๆวันนี้เบิ้งเงาหางครับแผ่นหลังครับพี่น้องครับ นี่เด้อ นี่ จิ๋มดำสนิทเลยนะครับพี่น้องครับนี่แหละแผ่นหลัง วางถาดผ้าเข่าได้สามผ้าครับพี่น้องครับนี่แหละ หนอกใหญ่ เอาใหญ่อีหลีด้วยครับพี่น้องครับเอาหลายๆคนในหูราคาเป็นอะไรอยากจะเห็นทายางทาเดินนะครับว่ามีตำหนิตรงไหนบ่นมไอ้บ่มีติ่งนะครับตัวนี้
บ่มีครับบ่มี
เออ นี่นมซีซีหัวสวยๆแล้วบ่รู้ว่าเห็นบ่
ถ้าราคานี้แล้วบ่ต้องห่วงเลยครับ
ตำหนิบ่มีแน่นอนครับพี่น้องครับเอาน้องเก๋งเอาจุงยางวนให้เบิ้งนะครับที่ได้เบิ้งขางนั่นน้ำนะครับพี่น้อง นี่ ระว่างน้องเก๋งไอ้ เอางัวตัวนี้ออกมากันเดี๋ยวให้เบิ้งตัวนี้เจ้าโย่งพี่น้องครับ ง่ายครับกี่หลีตัวนั้นนี่เบิ้งด้านข้างด้านนี้พี่น้องเด้อนี่เบิ้ง เนื้อหนังตัวนี้นะครับเนาะเออชัดๆเลยด้านข้างด้านนี้ ใหญ่สวยงามมากเลยล่ะครับพี่น้องครับนี่ นี่นะครับพี่น้องครับเอา
ฝึกให้เบิดแล้วครับ
เบิ้งทายางจุงเข้าสนามประกวดได้เลยนะตัวนี้ <laughs> เดินนะลูกนะนี่ ยางกับบ่มีปัญหาขาเขาขาสอนบ่มีแต่ครับงวดระดับนี้พี่น้องครับ รับรองว่าราคานี่บ่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับผู้เอาไปพี่น้องครับต่อยอดเนาะครับเนาะ
ครับว่าลูก
ลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับเนาะเออ เออเดินวนๆนะครับพี่น้องครับอันนี้ อ่ะเบิ่งถ่ายครับพี่น้อง ปวดขากิหลีเอา อยากจะเยี่ยมอยากจะชมมาเลยอยู่มาโนดฟาร์มนะครับ อ่าเอาเก่งมาทั้งแดดพี่อีกรอบนึงครับ ให้เบิ้งชัดๆเบิ้งให้เบิ้งถ่ายยางเบิ้งมุ้งกว้างๆนะครับพี่น้องครับนี่ยางอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายคือหมูเลยล่ะครับผม เออนี่นี่เบิ้งใส่แดดกระคักสีนี่แหละครับพี่น้อง
มันจื้นจักหน่อย <laughs>
สี <laughs> มันจืดมันแฉะตรงนี้นะครับพี่น้อง เออนี่แหละครับสี อ่าเห็นชัดครับว่าพี่น้องครับนี่แหละ เนื้อตัวนะครับเนาะเขาเฮ็ดให้เรียบร้อยเลยเด้อครับเด้อพี่น้องครับตัวนี้ นี่แหละรูปร่างรูปทรงส่วนหน้านะครับ เบิ่งเอา เอาโอ้ยทั้งคนเก่งวะนี่ เออนี่แหละครับพี่น้องครับเออ มาก่อนจะอีกรอบนึงครับพี่น้องครับนี่ก่อนจะไปเบิ่งง้อยยักษ์ง้อยโยงเนาะเนี่ยเห็นสีชัดๆในโฮมครับพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เหนียงข้อไหมครับพี่น้องครับเอาคงจะเห็นชัดกันไปแล้วนะครับพี่น้องครับนี่ อีกทีหนึ่งครับรูปร่างส่วนหน้าเป็นอย่างไรนะครับเด้อข้างหน้าตรงนี่นะครับเนาะนี่ตรงแล้วก็ไล่นะครับพี่น้องครับ ติดแน่นอนเออ
ตัวนี้เด็ดแน่นอนครับบ่บ่เว้าหลายครับมาเบิ่งเอาครับ
ผู้ใดมากก่อนใดก่อนนะครับเด้อราคานี่พี่น้องครับ
ตัวนี้เด้อครับ
เพราะว่ามันยังน่าจะไปได้อีกไกลได้เลยครับพี่น้องครับเอา เด็ดๆเลยตัวนี้ลูก ซี วาย ครับพี่น้อง
ตัวนี้มีคนไว้ให้ให้ไว้แล้วครับ แต่ว่าอั่นผมขอคนพร้อมเพิ่นฝากเลี้ยงไหมครับ แต่ว่าผมขอคนที่พร้อมมันจั่งบ่ได้เสียโอกาสผู้อื่นเนาะครับ
โอ้ก็คือเพิ่นเอาแล้วแต่ว่าเพิ่นฝากเลี้ยงไว้ฝากเลี้ยงไว้โดนบ่ครับ
ครับ แม่นครับ เดือนเดือนครึ่งครับ
เดือนครึ่งแต่ว่าเก่งกันเลยว่าให้ให้พร้อมก่อนจังมาเอาเอาผู้ใดพร้อมนะครับพี่น้องครับก็จังมาเอาเด้อครับเด้อเห็นความสวยความงามนะครับ
แม่นครับ ให้พร้อมก่อนจั่งมาเอา
อ่ะมาเอาได้เลย นี่แหละ
ตัวนี้บ่ผิดหวังครับ
นี่หลังตรงเลยนะครับพี่น้องครับตัวนี้หลังตรงหลังแตกความบ่บ่ผิดหวังแน่นอนครับ สำหรับมาโนดฟาร์ม สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรวัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์ม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม แบบนี้ต้องลอง